isuzu D-max ปี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้เป็นเข็ม manual นะครับ เข็มไม่ขึ้นแล้วก็ ODO ไม่ติดไม่โชว์ตัวเลขด้วย เข็มนี้ไม่ขึ้นเลย ดูใหม่นะครับ เข็มนี้ยังไม่ได้ถอดน่าจะอย่างนั้นนะครับ ศูนย์จุดสอง อันนี้มี ห้า โวลต์นะครับ เข็มนี้นะครับที่ไม่ขึ้นเลย ผม adjust เข็มให้ตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะครับ สามพัน รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ isuzu d-max ปี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้เป็นเข็ม manual นะครับ ของคุณพี่กบ คุณพี่กบส่งมาซ่อมโดยการ เข็มไม่ขึ้นแล้วก็คุณพี่แจ้งมานะครับ เข็มไม่ขึ้นแล้วก็ ODO ไม่ติดไม่โชว์ตัวเลขด้วยนะครับ อาการประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่กบและท่านผู้ชม ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดสวิตช์ นี่สังเกตไหมครับ เข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนนะครับอ่ะผมปิดใหม่ กินกระแส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ ปิดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มีรอยถอดแกะซ่อมมาแล้วนะครับ ถ้าถอดเข็มออกไปเนี่ย เข็มรุ่นนี้จะ adjust ยากมากนะครับ บางท่าน adjust ไม่ได้ แล้วก็พอเปิดเข็มจะขึ้นอย่างนี้เลย ดูนะครับ มาเห็นไหม เข็มนี้ก็ขึ้นนิดนึงนะครับ เข็มนี้ไม่ขึ้นเลย ดูใหม่นะครับ เข็มนี้ยังไม่ได้ถอดน่าจะอย่างนั้นนะครับ ผมแน่ใจว่า นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเลขไม่ติดด้วย นี้มีรอยแกะซ่อมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่ต้องเปิดฝาเลย ผมรู้เลยนะครับ เพราะว่าการตั้งเข็มเนี่ยไปเปลี่ยนไปอ่ะให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งขยับ ปิดนะครับ นะครับ ลงสุดนะครับ เปิดใหม่ปุ๊บวิ่งเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้มีรอยแกะซ่อมมา คุณจะยังไงใครจะแจ้งยังไง ผมการันตีได้เลย มีรอยแกะซ่อมมานะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปแกะดูว่าถอดมาดูว่าเมนบอร์ดมีรอยซ่อมมาเยอะไหมยังไงนะครับ มีไฟเข้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิแอมป์ แต่เข็มเห็นไหมครับ ODO ไม่ติดด้วย โอเค ไปแกะกัน คุณพี่กบครับ ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกัน เปิดสวิตช์ กินกระแส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ วัดวัดมาเลยนะครับ วัดไฟขาออกมาแล้วนะ นี่ครับ มีไฟมา ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ วัดเกตตัวนี้เลย ศูนย์จุดสอง ห้า โวลต์นะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง อันนี้มี ห้า โวลต์นะครับ เข็มนี้นะครับที่ไม่ขึ้นเลย ศูนย์จุดสอง ศูนย์ โวลต์ครับ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ศูนย์โวลต์ครับเกรดนี้นะครับไม่มีไฟเลย อ่าห้าโวลต์ครับ สองจุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามครับ สองจุดแปด ห้าโวลต์ครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง อ่ะตัวเลข ODO ก็ไม่ติดด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะ ไล่ไฟต่อกันนะครับให้มีไฟห้าโวลต์มาจุดนี้นะครับแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้โอเคเดี๋ยวเราไปทำกัน ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับของคุณพี่กบมีรอยซ่อมมาก็เยอะพอสมควรครับโอเคเปิดสวิตช์กัน นี่ครับกระแสมาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นสองร้อยสามสิบแปดมิลลิแอมป์ วัดไฟเกเตอร์ด้วยกัน ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสาม และก็ห้าโวลต์ครับ ศูนย์จุดสาม ครับ ห้าโวลต์ครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง ครับ ห้าโวลต์ครับผม สองจุดแปด ศูนย์จุดสี่ อ่า ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม สองจุดเก้า และก็ห้าโวลต์ครับโอเคไฟปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันแล้วมาดูกันว่าตัวเลขติดด้วยไหมนะครับตัวเลข ODO ติดด้วยไหมนะครับโอเคไปประกอบกัน โอเคนะครับคุณพี่กบผมจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วก็ประกอบแล้วนะครับ เปิดสวิตช์กันเลยเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ตัวเลขสะสมก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ test เข็มให้ดูกันว่าเข็มใช้งานได้ไหมนะครับ เปิดสวิตช์กัน นี่ครับเห็นไหมครับ อ่า มาแล้วนะครับ วางยากขออภัย อ่าผม adjust เข็มให้ตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะครับ สามพัน รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งครับ อ่า โอเคนะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมี warranty ให้หลังการซ่อมให้ด้วยนะครับของ ของคุณพี่กบเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่กบนะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากซอยสิบนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดียินดีให้คำปรึกษาและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ